ครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับผม เข้ามาติดตาม ลาวพัฒนากันของวัน จันทร์ที่เจ็ดกันนะครับผมอ่ะข่าวมาเบิ้งพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม วันจันทร์ที่เจ็ดกันนะครับผม วันจันทร์ที่เจ็ดกันนะครับ กับลาวพัฒนา วันจันทร์ วันจันทร์ที่เจ็ด พฤษภาคมเออ พฤศจิกายนนะครับผม พฤศจิกายนหกห้า นะครับ กับลาวพัฒนากันครับผม ลาวพัฒนา พ่อแหล่คนนอนนา นะครับผม อ่ะก่อนที่จะไปเบิ่ง ก่อนที่จะตาม งวดวันที่วันจันทร์ที่เจ็ดกัน ให้พี่ซีมาเบิ่งหลักฐานย้อนหลังกันก่อนพี่น้องพี่ครับผม หลักฐานย้อนหลังของเมื่อวันที่ เมื่อวันที่สี่ วันศุกร์ที่สี่ที่ผ่านมานะครับเด้อ พี่ครับผม เนี่ยวันที่สี่ที่ผ่านมากันนะครับผม อยากจะให้ดูควบคู่กันไปนะครับพี่น้องพี่ ลาวพัฒนาของพ่อแหล่คนนอนนาเมื่อวันที่สี่ที่ผ่านมา วิ่งบนนะครับผม วิ่งรูดสองกับหก เข้าที่หกเต็มเต็มเลยพี่น้องชม จับคู่สี่หกตรงๆครับผมแต่ไปลงล่างนะชมเนาะ จับคู่ตรงๆหกบนหกล่างนะครับผมอ่าเข้าทั้งบนทั้งล่างเรียกวิ่งนะพี่น้อง แต่ว่าเลขจับคู่เนี่ยสี่หก ตรงๆไม่กลับสี่หกแต่ไปออกล่างสี่หกกันกับผม นี่คือหลักฐาน นะครับผมหรือ เอฟ ซี อ่าจะหาว่าแอดเขียนเอาใหม่ไม่ใช่นะครับพี่น้องเข้าไปดูคลิปย้อนหลัง อ่าของเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมากันก็ได้พี่ชมเนาะ อ่ะจากนั้นแล้ว เอฟ ซี กลับไปเบิ่งกันเอาพี่น้อง ไปดูกันเอาพี่น้องเด้อ เมื่อวัน พุธเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา เข้าวิ่งบนหก ตรงตรง หกล่าง ตรงตรงเลขวิ่ง จับคู่สี่หกนะครับผมแตก ทั้งจับคู่ทั้งเลขวิ่งกันนะครับผมอ่ะที่นี่มาเบิ่งกันพี่น้องที่มาเบิ่งกันต่องวดกันเด้อพี่น้อง ว่าพรใหญ่แหล่จะให้ตัวใดกันนะครับผม พ่อใหญ่แหล่คนนอนนา อ่ะนะครับผมแอดจะคั่นกลางเหมือนเดิมนะครับผม คั่นกลางเหมือนเดิม นะครับผม นี้เป็นบน นี่เป็นล่าง นะครับ มาเบิ่งครับผมวิ่งรูดกัน อ่าวันจันทร์ที่เจ็ดกันนะครับวิ่งรูดกันตัวไหนกันนะครับผม วิ่งรูด วิ่งรูดสี่ กับห้า นะครับผมสี่กับห้า เด่นที่สี่กันครับผม เน้นที่สี่เด่นที่สี่พี่น้องชม อ่ะเติมสีสันให้ ดูชัดเจนขึ้นนะครับ นี่คือลาวพัฒนาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ลาวพัฒนากันนะครับ <coughs> วิ่งรูด บนสี่กับห้าเด่นที่สี่ นะครับผมเอาที่นี้ว่าเบิ่งจับคู่กันที่น้องส้ม สองสี่ นะครับผม สามสี่ ห้า สองห้า แปดห้า นะครับผม นี่ครับยูซี่ครับผม ถามว่า แอด เด่นใจ เด่นสี่เน้น สองสี่สามสี่ติดสี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม นะครับ นี่คือตัวเน้นบนนะครับผม สองสี่สามสี่ นะครับ ห้าเป็นตัวรองก็สองห้าแปดห้า นี่คือบนนะครับ เอฟ ซี เอาที่นี่มาเบื้องล่างกันพี่น้อง กับพ่อแลคนนอนนานะครับผมล่างกันนะครับผม ล่าง วิ่งรูด เก้ากับศูนย์ครับผม เก้ากับศูนย์ เด่นที่เก้าครับผม ส่วนนี้ก็เป็นตัวรองนะครับผม เด่นที่เก้า เออครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม นี่ครับคือลาวพัฒนา วันจันทร์ นะครับผม วันจันทร์ มาเบิ่งจับคู่นะครับผม จับคู่ นะครับผมจับคู่ล่างกันนะครับผม จับคู่ล่าง นะครับผมงวดนี้
โอ้ย
เก้า เก้าเบิ้ลนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เบิ้ลนะครับผม แล้วก็ศูนย์เก้า นะครับผม ถ้าติดศูนย์
ช่วยของหยองก็แบบ
เก้าศูนย์อาจจะมาด้วยกัน แล้วก็ หนึ่งศูนย์ ครับผม นี่คือลาวพัฒนาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เน้นที่ เก้าเก้าศูนย์เก้านะครับผม แล้วก็เอากลับกันนะพี่น้องชมเนาะกลับกันเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้เป็นเก้าศูนย์ตัวนี้เป็นศูนย์เก้านะครับผม นี่ครับ เอฟ ซี คงจะแปลกๆไปนิดนึง บ่แปลกครับพี่น้อง เก้าศูนย์อันนี้ศูนย์เก้านะครับผม เอาที่นี่ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้พี่น้องส้ม แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้กับลาวพัฒนาของ พ่อแหล่คนนอนนา ซึ่ง แตกบน ตรงๆแตกล่างตรงๆครับผมพี่น้องเลขวิ่งแตกบนแตกล่าง เลขแตกล่างสี่หกตรงๆครับพี่น้องชม อ่ะมาดูกันว่า วันจันทร์ที่เจ็ดจะแตกกันอีกไหมนะครับผม บนล่างกันนะครับผมบนล่าง ในสัปดาห์นี้ จะมีแถมให้ด้วยนะพี่น้อง งวดนี้มันแปลกๆนะผู้ชมเนาะ เบิ้ลเก้าเก้าแล้วก็เบิ้ลศูนย์ศูนย์คือตัวกัน กันไว้ศูนย์ศูนย์ นี่ครับ กันไว้ได้พี่น้องเด้อ เอาขอให้ไปซี่สั้น จงโชคดีร่ำรวยกัน มันมานกันได้พี่น้องชมเด้อ กับลาวพัฒนาพ่อแหล่คนนอนนา เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ สำบายดี